ทำไมมาขอโทษ
เอา
โอ้ยไอ้กล้องนี้แม่
กล้องก่อนยังไงเนี่ย กล้อง
คือสีนอนข้างนอนเนี่ยแท้ ไปโอนเราโอนนอนเลยใส่คือบริจาครับจังนอนนั่งเว้นนั่งวันนะฮะ
นอนอยู่สร้างมาสอบแอร์ก็ได้ตื่นแต่เช้าเลยว่าหลับอีกเลยผมเลยไม่ได้นอนต่อ
โอ้ตาย แล้วนี่อันนี้เร็ว
เนี่ย
ใครบัตรได้ใครบัตรได้
ฝากด้วยนะครับพี่น้องเด้อบัตรเราอยู่ต่อบาทเท่านั้นนะครับ EP ที่27นี้นะครับวันที่ 19ลำซิ่งนะครับ
ไป หนังล่ำซิ่งบ่
แม่นครับ
EP ที่27เมื่อไหร่
วันที่19ครับ
วันที่19 19นี่นะครับผมบัตรจะบาทก่อน
129ครับ
อ๋อ129ได้อย่าพอนอนอย่าพอนอน
ยังอีก
เดี๋ยวสิ
ยังนี่
ให้จิ้มกากเจ้า
โอ้
จิ้มกากเจ้าสักก่อนยังนอน
หยาบครับ
ว้ายหยาบตรงไหนมันเป็นกากเจ้ามันแข็งเนี่ย เบิ่งสิปอนสิปอน
ก่อนนะ ร้อยแก่เหรอครับเอาไข่ปอนจะขึ้นเนี่ย
นัวนัววะ
เอาไข่ปอนจะขึ้นเอา แซ่บแบบว่า
เฮ้ยนัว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 
สุดยอดจะบาทเนี่ย จะบาท
ร้อยเก้าเก้า
เดียวคุ้มค่าเลยอ่ะ
ร้อยเก้าเก้า
เอาไปกินกับแบบ ก๋วยเตี๋ยวเรือของกันเขาอย่าง
ก๋วยเตี๋ยวเรือ เต้าหู้แซ่บ
แซ่บสุดยอด
ร้อยเก้าเก้าพี่น้องใครอยาก ได้ กดสั่งในเพจนี้นะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย